โใครวะ ซีโฟ
เป็นไง
ซีโฟเราเรา
ซีโฟใครอยู่กลางถนนวะ
เราปา ซีโฟเราเอ้า
เป็นไง
เอ้าเอ้าเขาระเบิดไปแล้ว
ซี โฟหายซีโฟหายไปต่อหน้าต่อตา
นั่นไงเจอเวลสิบเจ็ดละ
ไหน
เอาหาย
ลง
โดนโดนยิงเดียวแล้วหายเลยโอ้ยนั่นไงอาร์มหนึ่งอาร์มหนึ่งคาเฟ่คาเฟ่อาร์มหนึ่งสักอย่างอ่ะ
เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ
โอเคโอเค
อุ้ยนี่
แมวเมื่อกี้ได้เห็นเสียงแมวแวบๆด้วย
ซื้ออาหารไปทำอาหาร
มันนั่งอยู่ตรง
อุ้ย
ต่อ
ซื้ออาหารไว้ทำอาหารต่อ
ไอ้สิบแปดด้วยไอ้สิบแปดด้วยมันอยู่ซอกกระดาษเออช่างเถอะ
ซอกกระดาษเหรอ
ซื้ออาหารไปทำอาหารต่อเพื่อ
กระดาษให้เอาหนึ่ง เออช่างเถอะ
มีปืนไหมมันมีปืนไหมเห็นแวบ
มี metal bat ขอเห็นแค่นั้นเห็นมันมี metal bat แค่นั้น เดี๋ยว
ๆอื้อหือ
เริ่ม
หยุดร้องหยุดร้องเถิดนะคนดี
ทำไมแมวส่งเสียงอ่ะ
<laughs> แมวกินคิดวายเหรอ
สติลดูยิ่งเดียดดี
ต่อยมันดิต่อยมันดิ
<laughs> ต่อยแมว
ต่อยเมียว
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยออกไปข้างนอกละปล่อยออกไปข้างนอกละปล่อยออกไปข้างนอกแล้วขอไปไกล
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะ เฮ้ย
อ๋อโอเคมันหายไปละเสียงก็จะหาย
แมวเกมมันจะน่ารักมันก็น่ารักอยู่นะแต่
น่ารำคาญมันก็น่า
แต่แต่นิสัย
เคยเห็น
รำคาญนะ
มันอ่ะ
เคยเคยเห็นนะเคยเห็นนะ
เฮ้ยกูเหมือนเห็นเห็นเห็นบางสิ่งบางอย่างขยับอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
เคยดิก็เมื่อวานเองเปิดกล้องอ่ะ
เออเนาะ น่ารักเหรอ
พลัง
ยายยายยายเขาบอกว่าแมวเขาน่าเกลียดยายยายเขาบอกว่าแมวเขาน่าเกลียด
ก็ ก็
<laughs>
น่าเกลียดน่าชัง
<laughs> แมวของแมวแมวที่เขาเคยยิงเออดูสิ
รู้ไหมมันเออบ้านบ้านเขามีแมวหนึ่งตัวแล้วร้านเขามีแมวหนึ่งตัวเนาะเวลาแม่เขาไปร้านอ่ะแล้วแล้วแล้วแมวแล้วแมวดำที่ร้านเขามันโดนอะไรอ่ะรู้ไหมแบบแม่แม่เขาเป็นอะไรไม่รู้เรียกแมวว่าลูกอ่ะ
เราเรียกเราเรียกเกณฑ์ว่ามัน
รักแมวเหมือน เรียกเกนเรียกเกนว่าเรียกเกนว่าเออเรียกว่าเกน
เรียกว่าเรียกว่าอุ๋งอุ๋ง
นี่อะเจมโอ้เฮียเกินโอ้ เจม ทำไมเจมเขาอายรู้ไหม
จี้จุดจี้จุด
เขาก็ไม่รู้เป็นอะไรทำไมแม่ทำไมแม่เขาต้องเรียกชื่อเขานะ
ใครคืออุ๋ง
เอ้ยอย่าเพิ่งระเบิดนะอย่าเพิ่ง
เองตัวใหญ่มั้ง
อย่าเพิ่งระเบิดนะ
ใครคือใครคืออุ๋งอุ๋งวะ
โอ้ย ชื่อไม่มี
อุ๋งอุ๋งก็เกณฑ์ไง
เอาหายไอ้นี่
เขาได้ยินเสียงซีโฟ ใครวะ
เอาปาปาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาขอเขาขอพี่ประมาณขอพี่มอน
เอาปาอ่อนเลยโอ้ ใจเย็นด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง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  เฮ้ยอะไรกัน หัวปิวเลยหัวปิวเลย หัวปิวเลยเหี้ย
ส่งว่าส่งก็กออ้าวแล้วตัวแล้วเหลือแต่ตัว
เหลือแต่ตัว
เปิด
ดับไปซะ ดับ เอาไม่ดับ เอามันไปดับตรงนู้นเอามันดับไม่โดน จบละ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ดับให้ตรง
จบละ
ดับให้ได้ดิเอาเอามันดับแล้ว
เดี๋ยวละ เหลือเหลือ
ถ้าคุณปา ปาอะไรก็ตามที่เป็นเกสคุณสามารถ ทำให้มันหายด้วยสมุกเกนี
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย
โอ้ยแลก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 
เกมดีลีเมื่อกี้ เห็นเลย
ไอ้ใครมันโดนไปหมอ
โอ้ย โรลเพลย์โรลเพลย์ ลงควัน
ชีสบิ๊กชีสเบอร์เกอร์
โอ้ย
นี่
แม็กไอ้สัตว์บิ๊กแม็กบิ๊กแม็ก
เป็นไง เขาโคตรโหดอ่ะเขาโคตรโหด
ไอ้จุ๊บเอาหน่อย
โคตรโหดอ่ะเอ้ยจ่ายภาษีมาก่อนสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบกันนะ
ไม่มี
เออเอามามากที่สุดเท่าที่ตัวเองเนี่ย
มีก็มีครบมีมีก็มีครบมีก็มีครบ
นี่ จน
แล้วกินอ่ะไม่จ่ายเหรอ
จน ไอ้ไอ้
อีสิบเจ็ดบาทเหรอ สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทรักษาทุกโรคนี้เท่าไหร่ อาหารห้าเหรอ อีอีกไหม
มีก็มีครบมีก็มีครบ
มีแค่
ไอ้ทำเสียงต้นตีน
มีแค่นี้ขอบมีแค่นี้ขอบ
เสียงต้นตีนอย่างนี้ ทำเสียงส้นตีนไอ้สัส ให้เป็นคนเก่งคนดี
เพื่อ
เพื่อประเทศชาติจะได้เจริญ ยามโคตรเหลี่ยมอ่ะ
ทำไม
เรียบ
ป้อมยามโรงเรียนเขาโคตรเหลี่ยมคือตอนนั้นใช่ป่ะเขาจะออกจากโรงเรียนใช่ป่ะเพราะว่าพ่อแม่เขาให้ไปรอที่พิซซ่าใช่ป่ะเอะเขาก็นึกว่าเราเออมันมันเปิดให้ออกแล้วเพราะว่ามีนักเรียนสองสามคนที่ออกไปอ่ะ
ทำ อืม
แล้วเขาก็ถือกระเป๋าเตรียมจะออกแล้วก็กำลังจะออกโรงเรียนยามยามที่หลับอยู่อยู่ดีก็ลุกเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อะลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่ยังไม่เปิดยังไม่เปิด ยังไม่ให้ออกยังไม่ให้ออก
พอ กลับปุ๊บยังไม่ให้ออกยังไม่ให้ออก
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยม อ้าว ปิวเลย เหลือแต่เศษซาก
ไอ้หัวระเบิดซีโมโดนตัวเองตาย
ขาข้างเดียว เหลือขาข้างเดียว
โง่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 
เหี้ยโคตรควายอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อู อูเอ็มซี
ไอ้เป็นติดไว้ที่เสาแล้วมันก็วิ่งเข้าไปหา dealer มันก็วิ่งออกมามันก็เจอระเบิดพอแล้ว
You watching the master.
เขา เขาเห็นตัวอ้วนมันบินมันบินออกจาก armory อะ
อู อูเอ็มซีซาซาลันเชอร์
You're watching the master.
ไอ้เกมเอ
อูเอ็มซี
ตื้อ
ฟซี
ซาซาลัน
ตื้อ
พวก
ตื้อตื้อ
เชอร์
พาสต้านั้นชื่อ
เออปาตาละชื่อ ไอ้เกมพวก
เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้เลยว่าพี่รหัสเขาคือใคร
เขารู้จักพี่รหัสเขาแต่เขาแค่ไม่สนิท
พี่รหัสเขารู้ไหมคำใบ้คำใบ้พี่รหัสคืออะไร
มา
เออ
ถอนมาเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แมสสีฟ้าผมสีดำมัดผม เป็นไง คำใบ้ชัดเจนไหม
เป็นแก เจนสุดๆเลย
โคตรชัดเจนอ่ะ
ชัดเจนสุดๆเลย
โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรโคตรแบบเอ็ดจี้อ่ะใส่แมสสีฟ้ามัดผม
ใส่ใส่แมสผมสีดำ
ใส่แว่นสีฟ้าผมสีดำ
แต่ มัดผม
มันมันมัดผมด้วยประเด็นอ่ะมันมีกี่คนวะทั้งโรงเรียนก็มัดผมกันทุกคนอ่ะ
เออ
เออ ไอสัตว์
โคตรทุเรศเลยเท่าไหร่เอามาให้หมด อ่ะ
ป้องกันตัว ป้องกันตัว ป้องกันตัว
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอขอโทษขอ
ขอโทษ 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 เสียงเสียงก็ได้อะไอ้เหี้ยเสียงก็ได้
เห็นมันไปไหนแล้ววะ ตะกี้ยังห้าวอยู่เลย
ตะกี้ยังห้าวอยู่เลย ยังฉีด pepper spray เลย
อายุ อายุโอเคมีปืนเหรอ อายุโอเคมี
อยู่กัน
ฮันแน่ ฮันแน่
ไอ้นี่ สัตว์
กะหรี่หลายตัว
เลี้ยว
กะหรี่หลายตัว เอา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 เดี๋ยวตาย